สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับและในบ้านเรานะครับขณะนี้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยจะรับมือกับสึนามินะครับเงินเฟ้อที่ท่วมทับเข้ามาแล้วในบ้านเราได้อย่างไรนะครับ เรื่องของเงินเฟ้อนะผมได้ติดตามสถานการณ์มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราจะเห็นเงินเฟ้อเกิดขึ้นในสหรัฐเกิดขึ้นในยุโรปนะเกิดทางตะวันตกเนื่องจากการ คลายล็อกดาวน์แล้วก็เปิดเศรษฐกิจขึ้นมานะเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนนะครับปีที่แล้วปี64นะผมก็ได้เตือน บอกกล่าวบอกเล่าในช่องผมมานะครับ แล้วก็เมื่อประมาณสัก6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะหลังจากที่เกิดเงินเฟ้อนะที่ผมเห็นทิศทางมาอย่างต่อเนื่องในสหรัฐมันเงินเฟ้อแปลว่าค่าเงินในกระเป๋าเราอะนะมันจะด้อยค่าลงเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคมันแพงขึ้นนั่นเองนะเพราะเงินของเรายิ่งนานวันไปเดือนหน้า2เดือน3เดือนข้างหน้าเนี่ยค่าเงินมันจะด้อยค่าลงนะเพราะนั้นจะรับมือกับมันอย่างไรผมก็ได้ทำคลิปไปประมาณสัก 1-2 เดือนที่แล้วว่าท่านควรจะซื้อของล่วงหน้าที่จำเป็นนะซื้อก่อนล่วงหน้า 1 2 3 เดือนนะครับในสิ่งที่ทำได้นะจัดการกระจายทรัพย์สินนะซ่อมแซมบ้านเรือนต่างๆนะครับในสินทรัพย์ที่แท้จริงของท่านนะบ้านเรือนรถยนต์ต่างๆที่ต้องซ่อมแซมมันนะเพราะว่าค่าเงินของท่านจะด้อยค่าลงในอนาคตนะ แล้วก็ผมก็บอกแล้วว่าไอ้ตัว ripple effect หรือผลกระทบเงินเฟ้อนะที่เกิดขึ้นจากไทยในสหรัฐตะวันตกเนี่ยนะมันจะค่อยๆกระเพื่อมเข้ามานะถึงบ้านเราในที่สุดนะครับเรียกว่า ripple effect นะผลกระทบของระลอกคลื่นผ่านทางด้านสินค้าอุปโภคบริโภคนะพวกน้ำมันดิบนะก๊าซต่างๆนะซึ่ง มันเป็นสินค้า เรียก commodity อุปโภคบริโภคเนี่ยที่มันเป็นราคาของตลาดโลก นะมันจะส่งผลนะมาถึงบ้านเราในเรื่องของค่าขนส่งนะในเรื่องของการผลิตต่างๆนะต้นทุนต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลมาถึงเงินเฟ้อบ้านเราในที่สุดนะซึ่งสิ่งนี้ผมเตือนไว้เมื่อประมาณสัก6เดือนที่แล้วนะและประมาณ 1-2 เดือนที่แล้วก็พูดถึงการรับมือนะว่าควรจะใช้เงินล่วงหน้าไปในอะไรนะครับเพราะค่าเงินจะด้อยค่าลง รวมถึงผมก็ยังได้พูดถึงนะครับว่าท่านจะต้องมีสินทรัพย์นะที่ มันขึ้นตามเงินเฟ้อความหมายคือ เงินเฟ้อหมายถึงว่าค่าเงินเราด้อยค่าลงถูกไหมฮะงั้นรายได้ของเราถ้าเท่าเดิมนะครับ มันก็ไม่สามารถรับมือเงินเฟ้อได้เราต้องมีสินทรัพย์ที่มันสามารถรับมือเงินเฟ้อได้นะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทองคำนะซึ่งผมได้พูดใน คลิป ที่พูดถึงเรื่องของการป้องกันเงินเฟ้อไปแล้ว 1-2 เดือนนะครับใครที่ยังไม่รับชมเนี่ยแนะนำนะไปรับชมก่อนนะพอมาถึงต้นปีเนี่ยเงินเฟ้อมันก็กระแทกเข้ามาเต็มๆเลยตอนนี้ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเห็นชัดๆแล้วค่าอาหารต่างๆเนื้อหมูแพงขึ้น จาก supply shortage นะการขาดแคลนทางการเลี้ยงหมูนะการผลิตผลผลิตทางสุกรหมูนี่แหละนะทำให้ราคาแพงขึ้นนะ แล้วก็ อาจจะเป็นนะครับไม่นานเนี้ยนะราคาก๊าซหุงต้มนะก็จะขยับสูงขึ้น นะครับก็เป็นต้นทุนการผลิตอีกนะมันใครที่ซื้ออาหารการกินน่ะออกไปนอกบ้านต้องไปจ่ายเงินน่ะก็จะอาหารเพิ่มขึ้นจานละ5บาท10บาท นะครับเพราะว่าก๊าซหุงต้มขึ้นแล้วนะรวมถึงค่าไฟด้วยซึ่งใช้ก๊าซธรรมชาติก็ดีใช้น้ำมันก็ดีนะในการผลิตเนี่ยนะราคาค่าไฟก็สูงขึ้นด้วยเห็นไหมมันเป็นผลกระทบเรียกว่า ripple effect นะผลกระทบระลอกขึ้นนะจากโลกาภิวัตน์ นะเพราะว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภค commodity เนี่ยมันอิงกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น ก๊าซธรรมชาติน้ำมันดิบนะหรือว่าพวก แร่โลหะต่างๆอ่ะนะพวกทองแดงนะพวกเหล็กอะไรพวกนี้ในวัสดุก่อสร้างนะเพราะฉะนั้น ในช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมึนนะหรือว่าเครียดนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวรับมือเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะที่แนะนำในการรับมือเนี่ยนะกับสึนามิเงินเฟ้อที่ท่วมทับเข้ามาในบ้านเราขณะนี้คือต้องมีสติก่อน ต้องยอมรับความจริงว่า เราเจอนะเรื่องของเงินเฟ้อข้าวของแพงขึ้นแล้วสติก่อนนะต้องมีความเข้มแข็งก่อน นะครับอย่าจิตตกนะต้องสู้กับมันนะพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่ไปจิตตกนะไปหดหู่เพราะเงินเฟ้อที่เข้ามามันกระทบคนส่วนใหญ่แน่นอนชนชั้นกลางชนชั้นล่างแน่นอนนะเพราะว่าค่าเงินในกระเป๋าเนี่ยนะมันจะ ลดความสามารถในการซื้อของนั่นเองนะเพราะข้าวของมันแพงขึ้นนะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยสิ่งที่ผมแนะนำนะในคลิปนี้ก็คือท่านไปย้อนดูคลิปเก่าผมที่พูดถึงเรื่องเงินเฟ้อก่อนนะว่าจะรับมือยังไงอันดับต่อมาคือให้มีสติแล้วกันนะขณะที่ท่านเผชิญความจริงแล้วถ้าท่านยังไม่ได้ไปเตรียมตัวเรื่องของการซื้อของล่วงหน้าหรือว่าเตรียมเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ท่านต้องมีสติแล้วนะไม่ใช่ตกอยู่ในความหดหู่นะท้อแท้ นะเครียดนะครับท่านต้องมีสตินะต้องมีจิตใจเข้มแข็งนะต้องยอมรับความจริงว่าท่านเผชิญกับไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมาแล้วนะค่าเงินในกระเป๋าท่านมันด้อยค่าลงแล้วนั่นต้องรับมือต่อไปคือต้องมองช็อตต่อไป นะว่าถ้าเงินเฟ้อนี้มันยังไปต่อไปเรื่อยๆอย่างในสหรัฐเนี่ยเกิดมา9เดือนแล้ว นะในยุโรปเกิดมา 8-9 เดือนแล้วเนี่ยท่านจะรับมือในขั้นต่อไปยังไงในเรื่องของเงินเฟ้อท่านก็ต้องไปลงทุน ในสินทรัพย์ที่มันให้ผลตอบแทนสูงกว่าเงินเฟ้อ นะซึ่งแน่นอนนะหนึ่งในนั้นผมจะพูดถึงทองคำนะแต่ไม่ได้ท่านไปเก็งกำไรแต่พูดถึงว่าให้ท่านไปซื้อเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัย นะยามที่เงินเฟ้อตัวจริงมา ถามว่าขณะนี้เงินเฟ้อตัวจริงหรือเปล่าขณะนี้ก็เงินเฟ้อนั่นแหละครับแต่ผมไม่เรียกว่าตัวจริงเพราะว่ามันยังไม่ถึง cycle วงรอบของวัฏจักรเงินเฟ้อที่แท้จริง ช่วงนี้ยังเป็นช่วงปลายของวัฏจักรเงินฝืดนะครับเพราะฉะนั้นตัวทองคำถึงแม้ท่านจะซื้อมาตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ป้องกันเงินเฟ้อท่านอย่างเต็มที่หรอกเพราะมันยังไม่ได้แสดง performance สมรรถนะของมันอย่างเต็มที่จนกว่านะมันจะเข้าถึงวงรอบเงินเฟ้อที่แท้จริงซึ่งคาดการณ์ว่าในอีก 1-2 ปีเนี่ยแหละครับนะจะเกิด การสิ้นสุดของวงรอบวัฏจักรเงินฝืดแล้วเข้าสู่เงินเฟ้อเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีทองคำอยู่เลยอ่ะ 10-20% ในสินทรัพย์ของท่านอ่ะจึงแนะนำว่าควรจะมีเพราะราคาทองคำตัวนี้ถึงแม้จะสูงนะฮะแต่ว่าถ้าวงรอบเงินเฟ้อมาจริงๆเนี่ยมันจะสูงกว่านี้อีกแล้วมันจะช่วยป้องกันท่านได้นะจากสภาวะเงินเฟ้อที่แท้จริงที่จะมาเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปรับก็จะสูงขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ยังไม่ใช่เป็นเงินเฟ้อที่แท้จริงนะในวงรอบของเงินเฟ้อนะครับยังเป็นช่วงปลายนะของวงรอบเงินฝืด ซึ่งจะสิ้นสุดใน 1-2 ปีนี้นะครับนะตามข้อมูลนะท่านก็ดูสิฮะว่าในช่วง ปลายทศวรรษ 1970 นะถึงต้น 1980 เนี่ยนะเมื่อวงรอบของเงินเฟ้อมาจริงๆเนี่ยราคาทองคำที่มันต่ำอยู่นะมันจะพุ่งทะยานสูงขึ้นเป็นจรวดเลยนะเพื่อจะไปเขาเรียกว่า อะไร cover นะไอตัว ความมั่งคั่งของคนน่ะนะจาก35ดอลลาร์ต่อออนนะมันขึ้นไปถึง850ดอลลาร์ต่อออนนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่ผมบอกนะครับแต่สำหรับท่านที่ไปคิดว่าจะลงทุนอะไรนะที่ผลตอบแทนสูงกว่าท่านก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดพูดคุยกันทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเข้มข้นนะครับอย่างกว้างขวางมีศักยภาพเนี่ยท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็มีการประชุมกันในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะตามข้อมูลนะที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะบ่าย2ถึงบ่าย3ท่านก็สามารถสมัครโดยส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านสมัครเข้ามา ในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit@gmail.com นะครับนะท่านก็ได้รับ Meeting ID Meeting Password ในการประชุมในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะก่อนการประชุม 15 นาทีผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Boop Meeting นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะครับพันธกิจเป้าหมายของช่องผมในการให้ความรู้เป็นวิทยาทานธรรมทานแก่บุคคลชุมชนสังคมนะเพื่อให้แต่ละท่านปรับตัวอยู่รอดได้ในการเปลี่ยนแปลงนะครับก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับ หรือเพียงแค่ท่านกดดูกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับก็เป็นการร่วมพันธกิจนะในการให้วิทยาทานธรรมทานแก่ผู้คนเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เขาอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับในช่องผมเสมอมานะครับก็ขอให้พี่นาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ